มาดูทางฝ่ายค้านกันบ้างค่ะ ว่าฝ่ายค้านให้คะแนนการทำงาน 2 เดือนที่ผ่านมาเป็นอย่างไรนะคะ เริ่มต้นจากคุณชัยชนะเดชเดโชสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์บอกเอาไปเลย3 เต็ม 10 3 เต็ม 10บอกว่า
3 เต็ม 10เองเหรอ <laughs> ให้น้อยจังเลย
มาน่าผิดหวังค่ะเพราะว่าไม่สามารถจะแก้ปัญหาปากท้องเศรษฐกิจของประเทศได้ ประชาชนยังอยู่ในยุคข้าวยากข้าวของมีราคาแพง อีกทั้งปัญหาพนันออนไลน์ แล้วก็ปัญหาอาชญากรรมทางสังคม และสุดท้ายการแก้ปัญหายาเสพติดล้มเหลว ส่วนการปรับลดราคาพลังงานก็เหมือนเป็นการปรับลดแบบไฟไม่ฟาง ปรับแบบระยะสั้น แก้ปัญหาไม่ตรงจุดนะคะ มี3คนที่ให้ผ่าน
จาก35คนเนี่ยนะอ๋อ
มี 3คนให้ผ่าน คือคุณอนุทินชาญวีรกูล
ครับ
ที่ออกมาแสดงจุดยืนเรื่องสังคมหลายเรื่องทั้งเรื่องของการเปิดผับถึงตี 4
ไม่ตกลงว่าคุณชัยชนะเนี่ย เห็นว่านี่เป็น เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไงก็ ไม่ได้พูดชัดเจนนะ
ไม่พูดชัดเจนบอกแค่ว่าแสดงจุดยืนชัดเจน
อ่า อ่า
คุณอนุทินแสดงจุดยืนชัดเจนเลยเพราะฉะนั้นผมให้ผ่าน
อ่า
คุณชาดาไทยเศรษฐ์ วางแผนแก้ปัญหาผู้มีอิทธิพลอย่างมีระบบ แล้วก็ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะคะ 3ท่าน
อ๋อ
อย่างผู้กองธรรมนัสเนี่ยที่บอกว่าให้ผ่านก็เพราะว่าลงพื้นที่แก้ปัญหาที่ดินทำกินนะคะ นี่เป็นสิ่งที่รัฐบาลคุณเศรษฐาต้องกลับไปทบทวน เพราะว่ารัฐมนตรี 35 คนสำหรับผมผ่านแค่ 3 คนเท่านั้นที่เหลือยังไม่มีผลงานประดับที่ชัดเจนนะคะ
นะครับอันนี้ก็